ดีครับ อยู่ในคลิป Q&A นะ โอเค คลิป Q&A ผมอยากจะถ่ายให้มันเป็นพอดแคสต์อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเซ็ตมุมกล้องมาดีไหม มาเริ่มกันที่คำถามแรก ตัวละครในโลกอนิเมะ2คนทั้งชายและหญิง ชอบใครจากเรื่องไหนบ้าง คิดก่อนแป๊บ <laughs> สองตัวละครที่ชอบที่สุดในอนิเมะหรอ ถ้าตัวละครชายอ่ะมันเป็นตัวละครตัวประกอบในกันดั้ม ชื่อว่าซินเนแมนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากในวัยเด็ก ส่วนตัวละครหญิงหรอ ตัวละครหญิงเนี่ย ตัวละครหญิงพอนั่งตัดคลิปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอัดเพิ่มดีกว่า ถ้าเลือก3ตัวละครจาก ตัวละครหญิงที่ผมชอบจะมี3ตัวละครคือมิกุ อันนี้นับเป็นตัวละครหญิงไหมนะ มิกุเป็นเสียงร้องสังเคราะห์ในโวคารอยนะครับ อันนี้เป็นเสียง จะพูดว่าเป็นตัวละครไหมก็ไม่ได้ เพราะว่า โวคารอยมันไม่มีอนิเมะ ก็มิกุเนี่ยเป็น character design ที่ผมชอบมากๆตั้งแต่เด็ก แล้วก็ ไทกะจากโทราโดระแล้วก็ แบ็กเมเชียนเกิร์ลจากยูกิ3ตัวละครเนี่ยจะเป็น character ที่ผมชอบมากๆตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ แต่ถ้าถามว่าชอบไหนที่สุดก็มิกุนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่โวคารอย ข้อที่2ในจูจูสึชอบตัวไหนที่สุดขอ top 3 top 3หรอ นานามิ แล้วก็ มากิกับยูตะ พี่อายุเท่าไหร่ชอบตัวอะไรมากที่สุดในจูจูสึ อายุ27ครับ ชอบนานามิที่สุดในเรื่องจูจูสึ ข้อที่4รูปของช่อง YouTube มีแรงบันดาลใจมาจากไหน ถ้าเปลี่ยนรูปคิดว่าจะเป็นรูปอะไร รูปใน YouTube รูปในช่องอ่ะ หลายๆอันผมเล็บมาจาก มีมอนิเมะหลายๆอัน แล้วก็วาดทับลงไป ซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะที่แบบผมชอบดูภาพมีมอยู่แล้ว ผมก็เลยเลือกหามีมที่แบบผมชอบมากๆ มันจะมีจากยูกิด้วย Spy Family แล้วก็ มีโซอิเตอร์ด้วย วันพีก็มี ที่เล็บมาเอามาทำในรูปช่องอ่ะ ที่เป็นสติกเกอร์ที่ทุกคนเล่นกัน สำหรับสมาชิกช่อง ใช่ จะมีแล้วก็ ที่จริงอยากทำเพิ่มอยู่นะ คิดว่าจะทำเพิ่มอยู่ แล้วก็ว่าจะทำตรงป้ายสมาชิกเพิ่มด้วย แต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่าง <laughs> อาจจะต้องรอเปลี่ยน iPad กัน 5 ID แรกที่เล่นเซิร์ฟ Global เซิร์ฟญี่ปุ่น ID แรกที่เล่นเซิร์ฟ Global ID ที่ stream ในช่องครับ ID ที่ stream ในช่องของเซิร์ฟ Global ช่วงแรกเลย ส่วนเซิร์ฟ JP ID ที่ยูตะขัด5 ID นั้นเป็น ID แรก จริงๆมันไม่ใช่ ID แรก ID ยูตะมันเป็น ID ประมาณ ID ที่ 3 ID ที่ 4 แล้ว ID แรกผมจะเป็น ID ง่ายๆเลย เล่นมั่วจน ID เละ แล้วก็ไปนั่งรี ID ใหม่ ตอนนั้นเล่นหลาย ID มาก ตอนที่เกมเปิดใหม่ๆ คลิป Jujutsu Kaisen ใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล และทำคลิปออกมาต้องทำอะไรและใช้เวลาเท่าไหร่ในแต่ละคลิป ก็ในการรวบรวมข้อมูลเวลาทำวิดีโอของ Jujutsu Kaisen ก็ ผมจะหาดูคลิปฝั่งญี่ปุ่นที่ บางทีมันอาจจะ search ยากหน่อยเพราะมันต้องใช้ฟอนต์ญี่ปุ่นนะแล้วก็ หาข้อมูลจากเว็บบอร์ดฝั่ง JP ก็จะมีเว็บเกมวิทที่ข้อมูลน่าจะดูดีที่สุดของฝั่ง JP แล้ว กับในวิกิต่างชาติเนี่ยอันนี้จะดูแปล skill ซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีแปลตกหล่นอยู่บางทีนะ แล้วก็ถ้าเป็นเกมอื่นๆก็เนี่ยอันนี้ผมปักหมุดไว้ ผมก็จะรวบรวมข้อมูลจากหลายที่ที่มันเป็น commu เกมของฝั่ง JP แล้วก็ ฝั่งยุโรป กับถ้าเป็นด่านต่างๆถ้าหาในแอปแดงแล้วไม่มีผมก็จะมาหาใน Discord ของฝั่ง JP ซึ่ง เขาก็จะมีทีมแปลกๆค่อนข้างเยอะ ในการเคลียร์แต่ละด่าน commu ฝั่ง JP ค่อนข้างจะคึกคืนแล้วก็ช่วยกันเยอะกว่า commu ไทย นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็นใน commu ไทยผมอยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ถ้าต้องแล้วก็ถ้าเป็นคลิปที่แบบ ต้องทำ tier list หรือว่าอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยผมก็จะใช้แอป หรือว่าเว็บทำ tier list พวกนี้ในการ ทำ tier list หรือว่า ตอนนี้ผมเริ่มทำหน้า tier list ด้วยตัวเองแล้ว น่าจะใช้นั้น ในการรวบรวมข้อมูลแต่ละคลิปอ่ะ skill ตัวละครเสร็จถ้าผมเปิดตัวละครตัวนั้นผมก็ต้องเล่นเองด้วยแต่ว่าถ้าไม่ได้เปิดผมก็ต้องรวบรวมข้อมูลจาก ช่อง YouTube ฝั่งญี่ปุ่นหลายๆช่องที่เขาเปิดแล้วเอามาเล่นกับทีมหลายๆแบบแล้วก็ จากเว็บบอร์ดญี่ปุ่น เสร็จแล้วก็ มานั่งดูว่าตัวละครมันใช้กับอะไรได้บ้างมันมีท่าแปลกๆแค่ไหน เท่าที่จะหาได้นะตอนนั้น มันเลยเป็นที่มาของคลิป showcase ที่คลิป showcase เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลการเล่นที่แบบเพิ่มขึ้นมาในระหว่างที่แบบ patch ในระหว่างที่ patch มันอัพขึ้นมา ตัวละครมันก็จะใช้ได้ยืดหยุ่นขึ้นมีคนคิด combo แปลกๆมากขึ้นอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาทำคลิป showcase สำหรับตัวละครที่เข้าเซิร์ฟ global ก็หลักๆรวบรวมข้อมูลก็คลิปหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าเวลาว่างในแต่ละวันผมมันก็ไม่เท่ากันก็ไม่ได้รวบรวมในรวดเดียวค่อยๆรวบรวมมาละนิดมาละหน่อยแล้วก็มานั่งตัดคลิปอัดคลิป คำถามที่ 7 ก่อนจะทำ YouTube พี่ทำอะไรมาก่อน และอะไรคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ก่อนจะทำ YouTube ถ้างานที่ผมเคยผ่านมา ผมเคย ถ้างานที่ผมเคยผ่านมา ผมเคยผ่านงานมา 3-4 งาน โดยประมาณ ซึ่ง ผมเคยผ่านงานบุคคล ตำแหน่งบุคคล ผมเคยผ่านงานในตำแหน่ง ฝ่ายบุคคลแล้วก็พวกงานออฟฟิศ แล้วก็งานเซลล์ แต่งานฝ่ายบุคคลกับงานออฟฟิศเนี่ย อันนี้เคยทำตอนฝึกงาน ซึ่งผมก็มีปัญหากับที่ทำงาน แล้วผมจะยังไม่พูดตอนนี้ ให้ช่องนี้มันโตก่อน ดังก่อน สำเร็จก่อน พูดตอนนั้นน่าจะสะใจกว่า ส่วน งานที่ทำให้แรงบันดาลใจผมอย่างหนึ่งคือ ตอนที่ผมทำงานเซลล์อ่ะ ผมได้แรงบันดาลใจจากงานนั้นค่อนข้างเยอะ เพราะผมได้เจอคนเยอะ แล้วก็ แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมได้ทำ YouTube เลยก็คือ ผมอยากทำสิ่งที่ผมรักแล้วมันได้เงิน นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำ ผมอยากขายไลฟ์สไตล์ตัวเอง อนิเมะ หนัง ของเล่น เกม คือสิ่งที่ผมชื่นชอบ แล้วก็ ผมอยากจะทำคอนเทนต์ให้มากกว่านี้ หลายรูปแบบกว่านี้ สังเกตได้จากในช่องที่ผมพยายามฝืนทำนู่นทำนี่ แปลกๆเต็มไปหมดนะ และจะทำเพิ่มมากกว่านี้ และที่ที่อัด คลิปในตอนนี้ก็คือห้อง stream ใหม่ที่ผมอยากจะทำ แต่ว่า มันต้องใช้ทุนอีกเยอะ ตอนนี้ก็ต้องขยันเก็บตังค์ก่อน ส่วนเรื่องงานเนี่ย ตอนนี้ผมได้งานที่ ค่อนข้างมีอิสระ แล้วก็ มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ตอนนี้ผมค่อนข้างมีความสุขกับการทำงานนะตอนนี้ แล้วก็ทำช่องนี้ด้วย ขอบคุณสมาชิกทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนที่เข้ามาแชทกันตอนไลฟ์สดหรือว่า ตอนเล่นเกม ผมอยากจะสร้างคอมมูที่เล่นเกมด้วยกันได้อย่างสนุก 8 เป้าหมายอะไรที่อยากทำให้สำเร็จบ้าง อยากไปเที่ยวที่ไหนที่สุด อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ มีอีก 2-3 ที่ที่อยากไป แต่ว่าจำสถานที่ไม่ได้ แต่ น่าจะเป็นฟิลธรรมชาติแหละ ที่อยากไปที่เหลือ เป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จก็ ผมอยากทำช่องนี้เป็นงานหลัก แต่การที่จะเป็นอย่างนั้นได้ ยอดวิวของต่อวิดีโอมันต้องมากกว่านี้10เท่า หรือผมต้องลงวิดีโอได้มากกว่านี้10เท่า มันถึงจะกลายเป็นงานหลักได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามจะทำอยู่ ผมพยายามทำคอนเทนต์ในรูปแบบอื่นๆเพิ่มมากขึ้นในช่อง เพื่อที่จะให้มันกลายเป็นงานหลัก แล้วผมก็จะทำมันต่อไปนะ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอของผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก dislike แล้วก็ ทุกการสมัครสมาชิกนะครับ แค่ดูวิดีโอแล้วกดไลค์คอมเมนต์ก็เป็นการสนับสนุนช่องของผมแล้ว